ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ผมมิว มิวเอ็ก มานำเสนอครับนะอ่า หนึ่งจุดเก้า Navi The ONYX ครับนะตัวท็อปของเราปี ยี่สิบ ครับนะเลขไมล์แสนหกครับนะราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สามารถฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหกพัน นี้สบายสบายเลยฟรีดาวน์ได้ด้วยครับนะป้ายทะเบียนเกือบเรียงครับนะหนึ่งสองสามเจ็ดครับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมานะครับนะด้านในสวยๆครับนะสีดำพร้อมกับจอกลางมีให้แล้วเรียบร้อยครับนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยครับนะผลวัดผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับใครอยากได้แค่ติดต่อมาส่วนรายละเอียดรอบคันนี้ไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะวันนี้ก็มี mu-X ครับนะอ่าเป็นตัวบอกเลยว่าตัวท็อปนะปี สองพันยี่สิบ ก่อนเปลี่ยนโฉมครับนะเป็น mu-X ครับนะ หนึ่งจุดเก้า NAVI The ONYX ครับนะสวยๆคันนี้เลยขับสองอ่านะแค่ติดต่อมานะได้แน่นอนครับนะตัวนี้ครับนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ครับนะปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น All New นะครับนะก็บอกเลยว่าราคาไม่แพงมากครับนะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อน หมื่นหกพัน สบายสบายตลอดอายุสัญญานะไม่ใช่ว่าปี สอง ปี สาม แล้วมาเพิ่มนะไม่ครับนะราคานี้จบครับอ่าแล้วก็เลขไมล์แค่แสนหกนะกำลังพอดีเลยนะครับนะไม่ถือว่าเยอะครับนะสำหรับตัวเครื่อง Isuzu ครับนะคันนี้ก็เป็นสีอ่าขาวมุกนะสีขาวมุกสีหายากด้วยด้านหน้าให้ดูก่อน นี่ครับตัวด้านหน้าโคมไฟนะใสๆครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับนะพร้อมกับโปรเจคเตอร์ตัว daytime แบบ gliding สวยๆนะครับนะด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกครับ นี่นะ ตัวกันชนครับนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนทั้งหน้าและหลังเลยเราคัดรถเกรด A อยู่แล้วครับนะเพื่อ เอฟ ซี และลูกค้าครับนะไม่ใช่ว่าเอาเกรด B เกรด C มาขายแล้วเอามาขายในราคานี้เราบอกลูกค้าว่าเป็นเกรด A นะเสียชื่อเต็นท์หมดครับนะบอกเลยว่าเราติดหนึ่งในสามของประเทศครับนะขอแค่หนึ่งในสามพอไม่จำเป็นต้องเบอร์หนึ่งนะของประเทศนะก็เรื่องคุณภาพนี้ไว้ใจเพชรยนต์ได้แล้วก็ไว้ใจแมนน้อยได้ครับนะก็คันนี้นะ ก็สีสวยนะสเกิร์ตมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะตัวกระจังสวยๆโครเมียมลงดำนะ อ่าเป็นโครเมียมสีดำนะลงดำให้แล้วเรียบร้อยครับนะตัวกระจกนะใสๆทั้งสองฝั่งนะครับนะเก็บระหว่างกันชนครับนะแล้วก็ตัวรถครับนะไม่มีอ้าแน่นอนพร้อมกับล้อแม็กปัดเงาสี two-tone ครับนะขอบ สิบแปด แล้วเรียบร้อยครับนะใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะรถถอยแป๊บหนึ่งครับนะโอเครถเยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางของมิชลินครับนะมาในขนาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับนะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะ สวยไหมผมว่าสวยนะถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะอ่าแล้วก็ตัวกระจกของเขานะ ให้ดูก่อนเดี๋ยวผมแป๊บแป๊บนึงนะอ่า กระจกก็มีมอกให้ครบปกติเลยนะ เป็นสไตล์ของตัว อ่า isuzu อยู่แล้วครับ นี่ครับนะ สวยไหม ผมว่าสวยนะอ่าผมว่าสวยนะ มือจับลงโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับนะ ก็สภาพอย่างนี้หายากครับนะ ตัวบันไดเป็นสี จะไม่ใช่สีดำด้านนะ ของเขาจะเป็นสีดำเงา นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะอ่าเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ก็รถจะมายางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะ เป็นของมิชลินนะครับนะ ดอกยางให้ดูก่อนนะแจ่มๆอย่างนี้เลย ภายในซุ้มครับการแต้มสีจากโรงงานนะ ซุ้มสวยๆหัวน็อตคมๆอย่างนี้ครับนะ ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะ แล้วก็ตัวล้อแม็กด้านหลังครับนะ สภาพสวยๆเหมือนกันนะครับนะ ภายในคัสซีครับนะ นี่รถ ppv นะ รถ ppv นะครับนะ ล้ออะไหล่เห็นไหมสี โอ้โห ยังไม่เคยแตะถนนเลยนะ ล้ออะไหล่ของเขาเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเต็มๆก่อนนะ นี่ครับนะ สันเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลย นะครับนะ ฟรีดาวน์ได้นะ ดอกเบี้ยต่ำสุดของเรา สองจุดสามเก้า ใครอยากได้มาครับ ได้ตัว top ด้วยนะ ได้ตัว top ด้วย หนึ่งจุดเก้า NAVI The ONYX ครับนะ ปี สองพันยี่สิบ ครับนะ สวยไหม ผมว่าสวยนะ ขับแล้วดูเท่หน้าหล่อด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวหน้าหล่อด้วยนะ ก็สวยๆครับนะ ด้านหลังก็มีสเกิร์ตให้แล้วเรียบร้อยครับนะ สภาพแจ่มๆนะ สีเป็น no black อ่า อย่างนี้เลยนะ ขออนุญาตถ่ายกันชัดๆ เห็นกันชัดๆไปเลยนะ ตัวโครเมียมเขาผมชอบอ่ะ เป็นโครเมียมลงดำนะ โครเมียมลงดำแล้วเรียบร้อยนะ ในส่วนของตัว อ่า นี่นะ ตัวกล้องมองหลัง อ่า ตัวเลนใสๆเลยนะ ตัวเลนใสๆเลย ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะ อ่า ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชิบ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  เออ เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้นะ นี่นะ ตัวล็อกเขาเป็นระบบไฟฟ้าเขาจะมีปุ่มอยู่ด้านในนะครับนะ อ่า จะมีปุ่มอยู่ด้านใน ตัวนี้ก็สวยๆนะ เบาะแถวที่สามแจ่มๆ ถาดรองให้แล้วเรียบร้อยครับนะ นี่เลย มีมีที่วางของให้สำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆนะ ชุดแม่แรง อุปกรณ์เครื่องมือต้องมีให้ลูกค้านะ ต้องมีให้ลูกค้าครับ ด้านหลังมีช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้นะ ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ถือว่าแม็กเลยนะครับนะสำหรับตัว มิวเอ็กซ์ ตัวนี้ครับนะ เบาะแถวที่สาม ผมขออนุญาตดึง ดึงแล้วพับนะ ใช้มือเดียวได้ครับนะ เป็นบะเป็นพับเก็บนะ ถ้าเป็น Fortuner เขาจะเป็นแขวนใช่ไหม เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว Fortuner แต่ตัวนี้ก็ถือว่าได้พื้นที่มานะ ได้พื้นที่มากว้างพอสมควร ถือว่าโอเค ถือว่าสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ ไฮไลท์ของเรานะ ตัวใหม่ไม่มีนะ ตัว สามจุดศูนย์ Ultimate ไม่มีนะ จอครับนะสำหรับห้องผู้โดยสารครับแถวที่สองมีมาให้แล้วเรียบร้อยแถวที่สามก็ดูได้นะไม่ใช่ว่าดูไม่ได้นะแล้วก็สันเหลี่ยมอ่า ให้ดูก่อนนี่ครับนะคมๆ หัวน็อตเจ็บๆอย่างนี้หายากครับนะนี่ครับหัวน็อตไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนสภาพสวยๆอย่างนี้แจ่มๆหายากนี่ครับนะ อ่าตัวโช้คก็ตัวซีลตัวซีลอะไรต่างๆไม่มีการสึกหรอของตัวยูครับอ่า นะ สันเหลี่ยมคมๆไปเลยเห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะสามารถซื้อรถกับผมได้ครับนะไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับนะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะทั่วประเทศครับนะเหนือออกตกใต้ผมส่งหมดครับนะแค่ติดต่อมานะครับนะคันนี้ก็ได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพด้วยนะครับนะก็โอเคสวยๆนะขออนุญาตปิดลงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมีรถผ่านนะเดี๋ยวมีรถผ่านอันตราย คนเดินผ่านก็อันตรายนะ เราต้องมีความปลอดภัยนะ safety first ไปก่อนนะครับนะ โอเค มาในส่วนของฝั่งฝั่งขวานะสันเหลี่ยมคมๆแล้วก็แสงที่กระทบกับตัวรถเห็นไหมครับนะ เงาสุดนะลูกค้าคนเก่าดูแลรถดีมากด้านบนนะตัว rack ครับนะสภาพแจ่มๆนี่เลยนะหลังคาครีบฉลามมีให้ครบปกติตัวกระจกนะ นะตัวกระจกแท้อยู่แล้วครับนะ ของ isuzu เขาจะไม่ขึ้นคำว่า isuzu นะเขาจะเป็นตัวนี้เลยนะ เป็นคำนี้เลยนะครับนะมอกมีให้ครบนะมือจับลงโครเมียมสวยๆล้อแม็กสวยๆนะกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับนะเพราะว่าผมลืมไม้กันสั่นมาแต่ไม่เป็นไรนะ เพื่อ เอ ฟ ซี ครับนะคัสซีสวยๆนะคัสซีสวยไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมถ้าคันนั้นรู้ลูกค้าอ่าเห็นว่ามีการตัดคัสซีมาหรือเครื่องไม่ใช่เครื่องของเขานะเพชรยนต์รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะ แล้วก็ตัว ด้านในครับนะได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วเรียบร้อยครับนะตัวเบาะไล่ตะเข็บสีขาวนะ ไม่ขาดไม่ยุบตัวนี่ครับนะ ตัวพื้นแจ่มๆนะแล้วก็มีช่อง เอ ซี ให้ครับนะไฟบ้านให้แล้วเรียบร้อยครับนะสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับนะให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ แล้วก็ตัวชาร์จครับหนึ่งแอมป์ของ ยู เอส บี นะสองตำแหน่งมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ อ่ามีทั้งหนึ่งแอมป์แล้วก็สองแอมป์นะชาร์จเร็วชาร์จช้าก็ขึ้นอยู่กับแอมป์เลยนะครับนะส่วนด้านบนตรงนี้ครับนะมีจอให้จอนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะเป็นของ isuzu ติดตั้งมานะครับนะก็สามารถเก็บพับได้ นี่เลยขนาดสิบนิ้วนะขนาดสิบนิ้วก็ถือว่าโอเคแอร์ด้านหลังมีมาให้แอร์แถวสามมีมาให้แล้วสภาพหลังคาสวยๆนะไม่มีรอยยันมหาอุดเลยแล้วก็ตัวคาน B นะ บานพับครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับนะขออภัยด้วยนะครับนะ อ่าขออภัยด้วยเพราะว่าผมลืมไม้กันสั่นมาแต่พยายามจะถือให้นิ่งที่สุดนะครับนะขออนุญาตเปิดครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับนะสีเดียวกันกับตัวรถนี่เลย นะสีเดียวกันกับตัวรถก็แจ่มๆนะตรงประตูตรงนี้เป็น soft touch นะไล่สีเป็น no black แล้วเรียบร้อยครับนะสภาพประตูสวยมากนะ สันเหลี่ยมคมๆนะครับนะสันเหลี่ยมนี่คมๆอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องคนขับกันนะฝั่งด้านหน้านะฝั่งด้านหน้าก็ตัวด้านหน้าครับนะนี่นะ เบาะปรับไฟฟ้าครับหน้าคู่แล้วเรียบร้อยครับตัวเบาะบอกเลยว่าเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปครับนะเป็น Coolmax นะ ไม่เก็บความร้อนครับนะเป็นเบาะที่ไม่เก็บความร้อนก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคระบายความร้อนได้เร็วด้วยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของประตูฝั่งคนขับนะตรงนี้ก็เป็น soft touch ครับนะนี่ soft touch นะ อ่าตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ ออโต้ฝั่งคนขับนะหน้าต่างแล้วก็มี central lock ให้แล้วเรียบร้อยครับนะตรงนี้เป็นสี piano black อ่าฟิล์มนะฟิล์มเป็นของไฮคูครับนะของแท้นะเป็นของไฮคูแล้วเรียบร้อยนะฟิล์มขนาดสี่สิบนะผมว่ากำลังพอดีนะ กำลังพอดีนะไม่มืดเกินไปไม่บางเกินไปนะครับตอนกลางคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่ครับนะควบคุมความเร็วนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะลงในที่ลาดชันครับกระจกพับข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะหมวดอ่า auto start หรือ auto run นะอ่าสำหรับจอดดับ เหยียบคันเร่งสตาร์ทครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับนะอ่านะ สวยๆนะสวยๆนี่เลยนะสามก้านนะสไตล์ของ isuzu เขาอยู่แล้วนะตัวมือจับคมๆนี้เลย คอนโซลด้านหน้าสวยๆนะไม่มีรอยของแดดเลียนะ อ่าคอนโซลตรงกลางพวงมาลัยออโต้ไม่เกียร์ออโต้นะเบรกมือให้แล้วเรียบร้อยนะ อ่า ก็ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นเบรกมือไฟฟ้านะก็เป็นตัวนี้เป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะ เป็นตัวท็อปนะเป็นตัวท็อปขออนุญาตเข้าด้านในนะครับนะ คาน A ก็สวยๆครับนะไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมครับนะ การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะนี่คือรถสภาพเกรด A นะ ขออนุญาตเข้าด้านในและสตาร์ทรถให้ดูครับ อ่าเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะเป็น push start แล้วเรียบร้อย Energy Start Stop ครับนะในส่วนนี้ก็ขออนุญาตผ่อนเสียงเพลงนิดนึงเดี๋ยวช่องติดลิขสิทธิ์นะครับนะ โอเคครับนะเลขไมล์แสดงที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสอง อ่าก็ถือว่าโอเคนะ หน้าปัดทรงสปอร์ตนะให้มาที่ top speed ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ หกพัน รอบนะ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับนะถือว่าโอเคถือว่าสวยๆนะถ้าใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมานะครับนะแค่ติดต่อมา ก็แจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะหน้าจอนะขนาดแปดนิ้วนะขนาดแปดนิ้ว ประมาณแปดประมาณแปด เก้านิ้วนะเก้านิ้วอ่ะเก้านิ้วนะก็มี Navigator ให้แล้วเรียบร้อยครับนะเป็นแบบ สาม ดี นะก็ถือว่าโอเคนะถ้าปุ่ม Home ล่ะนะ Home Back ต่างๆนะ แป๊บนึงผมขอกดนิดนึงอ่านี่นะระบบนำทางครับนะหมวด Eco Car หมวด Media หมวด Media มีอะไรบ้างนะครับนะก็มี เอ เอ็ม Disc ยู เอส บี สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ครับนะ Bluetooth ครับนะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะสามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคระบบนำทางก็ดีเหมือนกันสามารถปิดหน้าจอได้ด้วยนะอ่าก็มีเฉพาะตัว นาฬิกาให้เป็นนาฬิกาดิจิตอลครับนะด้านบนตรงนี้ก็ อ่าแป๊บหนึ่งนะ อ่าตรงนี้นะ ก็สามารถเอาไว้ใส่บัตรใส่อะไรได้นะแต่แต่ถ้าเป็นรถผมสมัยก่อนแต่ก่อนผมขับอ่าเป็นตัว มิวเอ็กซ์ แหละก่อนจะก่อนจะอ่ามาเปลี่ยนเป็น fortuner นะตรงนี้ผมจะใส่พระ นะผมจะใส่พระหาผ้ามารองนะเป็นเป็นจีวรผมแหละไม่ใช่จีวรเป็น เป็นอ่า อ่าเป็นจีวรผมแหละนะผมตัดผมตัดตอนที่ผมบวชอยู่ผมก็เอามาลองไว้นะแล้วก็เอาพระมาวางนะเอาพระมาวางก็กันเสียงกันอะไรด้วยก็ไม่ต้องมาวางนี่นะให้เกะกะก็ถือว่าโอเคนะ Light Emergency ใช้งานได้ปกตินะตรงกลางใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนะด้านล่างครับเป็น Air Auto แล้วเรียบร้อยครับนะก็ถือว่าออกแบบมาดีออกแบบมาสวยนะ ด้านล่างตรงนี้คืออะไรช่องนะ ยู เอส บี ครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อย เอช ดี เอ็ม ไอ นะช่อง ดี ซี สองโวลต์มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวเก็บของ นะเก็บของตรงนี้เขามีช่อง ดี ซี สองโวลต์ให้เยอะมาก นะ isuzu ให้มาเยอะมากนะอ่าสามารถเก็บของเก็บอะไรได้นะแล้วก็ในส่วนของนี่ครับนะคู่มือมีให้ครบครับ book service มีให้ครบลูกค้าสามารถ อ่าสามารถไปเข้าศูนย์ได้ปกตินะแล้วก็มีรีโมทให้แล้วเรียบร้อยครับนะรีโมทของแท้นะจาก isuzu เห็นไหมครับนะรีโมทควบคุมจอด้านหลังนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะก็ ถือว่าได้มาเยอะนะรถมือสองได้มาครบเลยนะครับนะเป็นหน้าจอเป็นรีโมทของตัวนี้นะ รีโมทตัวนี้นะอ่าผมเห็นบางคันเอาไปติดดาวเทียมไว้นะ <laughs> ดูทีวีดาวเทียมได้เลยนะครับนะอ่าก็โอเคใครก็ซื้อไปอยากไปทำอะไรก็อ่า ความสุขนะความสุขนะผมว่าอ่าผมก็มีอ่า ขับ Fortuner เหมือนกันก็ความสุขนะขับแล้วดูเท่ดูหรูหรานะก็ดูมีสไตล์ยิ่งขึ้นนะครับนะก็ โสดด้วยขับแล้วหล่อด้วยนะอ่านะครับนะก็ถือว่าโอเคนะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะอ่าระดับแรกครับฝากระโปรงนะนี่เลยนะครับนะ แจมๆไหมหัวน็อตไม่เคยโดนกุญแจแตะมาแน่นอน นะครับนะให้ดูก่อนเลยเพราะว่าลูกค้าชอบดูฝากระโปรงนะ ต้องมาถ่ายฝากระโปรงให้ลูกค้าก่อนเป็นระดับแรกนะ อ่าเปิดมานะหัวน็อตคมกริบครับนะทั้งบนและล่างเลยนะสภาพชัดๆแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีนะ อ่าไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะครับนะแล้วก็ตัวการเก็บ ท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีตัวกรองใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนะ เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ ครับของ isuzu นะ หนึ่งจุดเก้า ลิตรครับถือว่าโอเคนะอัตราการประหยัดน้ำมันนี้ไม่ต้องไปสืบนะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ประหยัดอยู่แล้วครับนะแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะไม่จำเป็นต้องรอสองปีค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกันนะตัวนี้ครับนะเทอร์โบครับนะมีความเร็วให้แล้วเรียบร้อยครับนะขาหน้าหม้อน้ำครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะให้ดูกันชัดๆไปเลยหัวน็อตนี่ครับนะ ทั้งสองฝั่งอาจจะตาลายนิดนึงนะเพราะว่าผมลืมไม้กันสั่นมา นะครับนะโอเคก็ตัวหม้อน้ำเขาไม่รู้ว่าเห็นไหม นะ ตัวคีบเขาใหญ่มากนะแล้วก็ตัวอินเตอร์นะ หม้อน้ำสองใบนะ ด้านในหม้อน้ำครับนะเครื่องยนต์แล้วก็มีตัวอินเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับนะเป็น common rail นะครับนะแล้วก็ตัว nameplate ก็ชัดๆอย่างนี้เลยนะตีมาคมๆแบบนี้เลยมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะบริษัท Isuzu Motor ประเทศไทยครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะก็ชัดๆอย่างนี้เลยนะแต่ไม่ขอถ่ายลงรายละเอียดเยอะครับนะ อ่าก็สำหรับอ่า ให้ลูกค้าดูนะครับนะในส่วนนี้ถามว่าโอเคไหมนะได้ตัว top ด้วยนะได้ตัว top ด้วยก็ออปชันก็จัดมาเต็มนะครับคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ถือว่าแพงครับไมล์แสนหกไม่ถือว่าเยอะครับนะแล้วก็ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับนะ หนึ่งจุดเก้า The Onyx Navigator ครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด หัวไม่ใช่หัวใจดิกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะไปอ่าอีกแอปหนึ่งแล้วนะ อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนครับนะจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ